การบ้านตลอดเลยเนาะ
ไม่ได้สิ
อืม
ยกเกรดตก เออ
<laughs> ต้องทำการบ้าน
เขาถามเขาบอกเอ๊ะให้เกรดเท่าไหร่บอกให้เกรด2
เออเกรดตก
เกรดตกก่อนเกรด4
เออ
ถามว่าทำไมให้2
เออ
เพราะไม่ยอมทำการบ้าน
<laughs> วันนี้เอากาแฟแมนโกพัทมาส่ง FC อีกท่านหนึ่งนะครับ มาตอนดึกๆเลยนะเนี่ยตอนดึกๆก็ต้องมาส่ง เพราะว่า ต้องการ
อ้าวสวัสดีครับพี่ มาอะไรครับเนี่ย
เอาก็ เอากาแฟมาส่งไง
โอ้ยกำลังนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่เลย <laughs> เชิญนั่งครับเชิญนั่งครับเชิญนั่ง
เห็นเขาชงก็อยากกินด้วยเลยเนี่ย
เอา
เนี่ยแค่เทลงมาน้ำเทลงจากน้ำร้อนเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบ มันกลิ่นมันหอมยั่วยวน ครูเบิ้มยังคนอยู่เนาะ
คนนิดหน่อยครับ
คนนิดหน่อย ถ้าไม่ได้ตำกันแล้วมันไม่อร่อย
โอ้โหไม่ลอยนะเอาตำซะหน่อยเนี่ย
มันต้องตำกันนะเอาเลย ได้ตำแล้วได้ตำแล้วตำจอบครับตำจอบ
รสชาติยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิม เหมือนเดิมคือ
อร่อย เข้มข้น
เข้มข้นอร่อย
หอม
เข้มข้นอร่อยหอม ประทับใจยังไงอะถึงต้องกินแบบ ต่อเนื่องแบบนี้ถึงต้องสั่งทั้งๆที่ก็ลืมไปแล้วยังต้องสั่งอีก
ประสิทธิภาพในการทำงานของร่างกายเราก็เริ่มลดถอยลงนะ
อ๋อ
เราก็ต้องหาอะไรที่เป็นของแมนผู้ชายมาดูแลตัวเอง ถูกต้องไหม เราก็ต้องดูว่าอันไหนที่
ถูกต้องที่สุด
มันเหมาะกับเรา แล้วเราเคยประทับใจอะไรแล้วมัน
อ๋อ
ได้ผลกับเราเราก็คิดว่า เราก็ยังคงต้องหาสิ่งนั้นมาดูแลตัวเอง
ครับ
หาทุกสิ่งมาดูแลตัวเองซึ่งมันก็ตอบโจทย์เราเนาะกินแล้วมันโอเคมันใช่ มันแค่นั้นเอง แต่อะไรที่เรากินแล้วมันไม่ใช่เราก็ไม่สนใจเราก็ไม่สั่ง แต่อันนี้เรากินแล้วมัน
แล้วมันใช่ยังไงแล้วมันใช่ยังไง
ไม่ใช่ รู้สึกว่าเรามีเรี่ยวมีแรงขึ้นเนาะกระปี้กระเป๋าแล้วก็ <coughs> เรื่องของพละกำลังมันก็ดี
เฮ้ย
อันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะพละกำลังอะไรนะพละกำลังของเรามันก็ดีนะ
อ๋อพละกำลังดี
คนของเราก็ประทับใจ
อืมคนของเราก็ประทับใจ
คนของเรานะคนของคนอื่นอย่าไปเอาคนของคนอื่น
อ๋อ
ถ้าคนของคนอื่นประทับใจมันจะยุ่ง
โอ้ไม่ได้ประทับใจเฉพาะคนกินเนาะ <laughs> คนข้างเคียงก็ประทับใจ
คนข้างเคียงก็ประทับใจ
โอเคโอ้ตาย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 
นี่แหละถึงว่า
มันดีอย่างนี้นี่เองอ่ะ
ไอ้แมนโกตัวนี้มันก็ ให้สิ่งที่เราต้องการ
อืม
สำหรับผู้ชายของเรา
ครับ
ครับ กาแฟไหนๆเราเลือกกินแล้วก็กินให้มัน <coughs> ตรงโจทย์
อืม
ทุกของเราทุกคนมันมีโจทย์อยู่แล้ว
อืม
อยู่ที่ว่าเราจะเอาอะไรมาตอบโจทย์ของเรา